สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนกลับมาพบกับครูสุจิตราแสงมณีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป หนึ่ง สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องเดิมก็คือของใช้ของหนูนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนี้นะคะ เราได้เริ่มบทเรียนของใช้ของหนูกันไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้จักของใช้ของหนูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นที่นอนนะคะ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว กระเป๋านักเรียนนะคะ แล้วก็อื่นๆอย่างเช่น หวี แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นของใช้ส่วนตัวอีกสองแบบที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือที่นอน อ่า เด็กๆต้องเคยใช้ที่นอนแล้วก็มีที่นอนกันอยู่แล้วทุกคนนะคะ ที่นอนเป็นของที่เราใช้นอนเป็นประจำ เช่น เสื่อ ฟูก เตียงนอน อ่า ลักษณะของที่นอนของเด็กๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าที่บ้านของเราเนี่ยจะมีลักษณะที่นอนที่เราใช้แบบไหนนะคะ อย่างบางบ้านก็อาจจะเป็นเสื่อนอนนะคะ เป็นเสื่อที่มันบุแต่ว่าไม่ได้หนามากนะคะ หรือบางบ้านก็จะเป็นลักษณะของฟูกนอนแบบนี้นะคะ หรือบางบ้านก็จะเป็นลักษณะของเตียงนอนนะคะ ก็จะแล้วแต่ลักษณะของที่นอนที่บ้านของเด็กๆว่าเป็นรูปแบบไหนนะคะ อ่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เพื่อการนอน เช่น ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม มุ้ง ผ้าคลุมที่นอน อ่า นอกจากที่นอนแล้วก็จะมีหมอนใช่ไหมคะ มีผ้าห่ม หรือบางบ้านก็จะใช้มุ้งด้วยใช่ไหมคะ มุ้งก็ยังจะมีหลายแบบอีกเหมือนกันนะคะ นักเรียนอย่างเช่น เป็นมุ้งที่ เอ่อ กางแล้วก็ผูกด้วยเชือกสี่ทิศแบบนี้ มุ้งแบบที่เป็นมุ้งครอบก็มีนะคะ ปัจจุบันนี้มีมุ้งหลายๆรูปแบบครอบที่มันเป็นหลังๆคล้ายๆเต็นท์แบบนั้นก็มีนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยค่ะ การจัดเก็บที่นอน การจัดเก็บที่นอนที่สามารถพับได้ เช่น เสื่อฟูก ให้ปัดฝุ่นบนที่นอนก่อน พับเก็บ วางหมอนและผ้าห่มบนที่ที่นอน พับแล้วนะคะ ก็คือถ้าเป็นที่นอนแบบลักษณะพับนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเนี่ย เราก็จะต้องปัดก่อนนะคะ ปัดฝุ่น ปัด ตอนที่เรานอนตอนคืนอาจจะมีเศษฝุ่นที่ติดเท้าเราไปนะคะ แล้วก็ไปหล่นอยู่บนที่นอนนะคะ หรือว่าอาจจะมีเศษผมเศษอะไรอย่างนี้ ก่อนที่จะพับเก็บก็ให้ปัดฝุ่นก่อนนะคะ วิธีการปัดฝุ่นก็ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆเราก็ใช้ผ้านี่แหละค่ะ ปัด อาจจะเป็นมีผ้าขนหนูหนึ่งผืนนะคะ เอาไว้สำหรับทำเป็นผ้าปัดที่นอนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้ปัดปัดที่นอนพอปัดเสร็จนะคะ ก็จะพับที่นอนตามทบ ถ้าใครที่มีที่นอนแบบพับเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นทบๆนะคะ เป็นร่องไว้ เพื่อให้เราเนี่ยพับตามร่องของมันใช่ไหม อ่า พอเราพับเสร็จแล้วนะคะ อ่า อุปกรณ์อย่างอื่นอย่างเช่น ผ้าห่ม หมอนก็จะพับแล้วก็วางไว้บนที่นอนที่พับแล้วเนี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ การจัดเก็บที่นอนที่พับเก็บไม่ได้นะคะ เช่นเตียงนอน หรือที่นอนอย่างหนาที่พับไม่ได้ ให้ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึง ปัดฝุ่นออกแล้วจัดวางหมอนบนหัวเตียง และพับผ้าห่มไว้ปลายเตียง อ่า อันนี้จะเป็นลักษณะของที่นอนแบบเป็นเตียงนะคะ วิธีการเก็บก็คือเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเป็นยังไงคะ ปัดฝุ่นนะคะ ปัดฝุ่นบนที่นอนเนี่ย มีเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันอาจจะติดเท้าเราขึ้นไปตอนที่เราขึ้นไปนอน หรือว่าผมที่เราร่วงออกมาตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะปัดออกเหมือนกันเลยนะคะ พอปัดเสร็จแล้วก็ทำยังไงคะ พับผ้าห่มไว้ อ่า พับผ้าห่มไว้แบบนี้ ไว้ลักษณะนี้นะคะ ไว้ปลายเตียง แล้วก็เด็กๆก็จัดหมอนให้อยู่บริเวณหัวเตียงนะคะ อ่า ต่อไปอุปกรณ์ เอ่อ ของใช้นะคะ ของใช้ส่วนตัวอันที่สองที่จะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือแปรงสีฟัน อ่า แปรงสีฟันเนี่ยเป็นของใช้ส่วนตัวแน่นอน เราไม่ไปใช้แปรงสีฟันร่วมกับใครนะคะ อ่า มาดูนะคะ แปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้สำหรับทำความสะอาดฟัน ไม่ควรใช้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น เพราะในปากมีเชื้อโรคที่ติดต่อกันได้อ่า ลักษณะของแปรงสีฟันก็จะโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีขนแปรงอ่าส่วนนี้เรียกว่าขนแปรงนะคะ หัวแปรงก็คือตรงนี้ตรงที่มันเป็น อ่าพลาสติกติดกับด้ามจับนี่แหละนะคะ เป็นส่วนที่เขาเอา เอาไว้ติดขนแปรงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะคะ บางรุ่นก็อาจจะมี ยางติดไว้ใช่ไหมคะ มีลักษณะเหมือนยางติดไว้เพื่อที่เวลาเราจับแล้วแปรงเนี่ยมันก็จะจับได้ถนัดขึ้นนะคะ หรือว่าบางรุ่นก็จะมีเป็นไง เป็นรูใช่ไหม แล้วก็เอาเชือกร้อยไว้เวลานักเรียนเอามาใช้ที่โรงเรียนหรือว่าตอนที่เด็กๆอยู่อนุบาลจำได้ไหม อ่า แปรงสีฟันนะคะ เรามาดูวิธีจับแปรงสีฟันนะคะ จับด้ามแปรงให้กระชับมือ วางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ บริเวณด้านข้าง ของแปรง ใช้นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยกำด้ามแปรง อ่า เป็นลักษณะนี้นะคะ ที่คุณครูบอกว่า แปรงบางรุ่นเขาจะมีเป็นยางยางอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงด้ามจับ เพื่อที่จะให้มันกระชับมือเวลาที่เรากำแปรงสีฟันนะคะ อ่า ลักษณะวิธีการจับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูการใช้งานนะคะ บีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟัน แล้วใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันทุกซี่ ฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น อ่า แบบนี้นะคะ ใส่ยาสีฟันก่อน วิธีการใส่ยาสีฟันเขาบอกว่าให้ บีบใส่เท่าเม็ดถั่วเขียว แสดงว่าเยอะหรือน้อย อ่า น้อยนะคะ ไม่ควรที่จะบีบยาสีฟันจนเต็มแบบนี้นะ มันจะเป็นการใช้ยาสีฟันที่มากเกินไปนะคะ บีบเล็กน้อยเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เขาบอกว่าเท่าๆกับเม็ดถั่วเขียวนะคะ แล้วก็แปรงทำความสะอาดฟัน เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆล้างแปรงให้สะอาดนะคะ อ่า เมื่อแปรงฟันเสร็จแล้ว ล้างคราบยาสีฟันและฟองบนแปรงสีฟัน ออกให้หมด และกรีดน้ำออกจากแปรงก่อนเก็บไว้ในที่เก็บ ลักษณะของที่เก็บแปรงก็จะมีหลายอย่างนะคะ หลายแบบแล้วแต่ว่าบ้านของเราเนี่ยเก็บแบบไหน บางบ้านก็จะใส่เป็นแก้วไว้นะคะ หรือบางบ้านก็จะมีเหมือนที่แขวนนะคะ บางบ้านก็จะมีเป็นที่เก็บที่ติดข้างฝาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็เก็บแปรงสีฟันแบบนี้เลยนะคะ ใส่แก้วไว้หรือว่าเก็บไว้ตามลักษณะการจัดเก็บของที่บ้านเราเลยนะคะ คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรเปลี่ยนแปรงสีฟันเนี่ยทุกๆสามเดือนนะคะ เพราะว่าแปรงสีฟันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวที่เราใช้ทุกวันนะคะ วันละสองครั้งเช้ากับเย็นนะคะ เมื่อใช้ไปสักพักขนแปรงก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นทันตแพทย์เนี่ยให้คำแนะนำมาว่าเราควรจะเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆสามเดือนนั่นเองนะคะ อ่า วันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ แล้วก็ลอกโจทย์ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อของใช้ส่วนตัวของนักเรียนมาหนึ่งอย่าง แล้ววาดรูปประกอบให้สวยงามนะคะ เอาสมุดขึ้นมาแล้วเด็กๆวาดรูปนะคะ จะตีกรอบแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าวาดลงไปเลยก็ได้นะคะ ของใช้ส่วนตัวเด็กๆจะ วาดอะไรก็ได้ที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเราอย่างเช่น แปรงสีฟันก็ได้นะคะ แก้วน้ำ มีอะไรอีกคะ หวี ผ้าเช็ดหน้า หรือของใช้ต่างๆที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเรา เด็กๆเลือกวาดมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วเขียนชื่อมาด้วยว่าของใช้ส่วนตัวที่เด็กๆวาดนั้นคืออะไรอ่ะอย่างสมมุติ วาดรูปแปรงสีฟันเด็กๆก็จะเติมลงไปนะคะคำว่า แปรงสีฟัน อันนี้เด็กๆทำลงในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วเนี่ยนักเรียนก็ วาดรูปลงแบบนี้ ของใช้ส่วนตัวมีอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆยกตัวอย่างมาให้คุณครูหนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ ง่ายมากเลย ทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปนะคะ ลงในอัลบั้มส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงต่อไปจะเรียนกันของใช้ส่วนตัวชิ้นไหนต่อเด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ